สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับ ต้นจาก iton5 ครับ ครับวันนี้ครับมีข่าวอัปเดตนะครับจากทาง LIFF นะครับ ซึ่งทางทีมของนักพัฒนาของฝั่ง LIFF นะครับเขาได้ปล่อยตัว New LIFF ตัว Starter App นะครับ ก็เอามาให้เพื่อนๆได้รู้จักกับ LIFF เบื้องต้นก่อนว่าใน LIFF เบื้องต้นนั้นมีอะไรบ้างนะครับ แล้ววันนี้พอได้ยินข่าวตรงนี้นะครับ ที่เขาส่ง เข้ามาให้อยู่ในฝั่งของที่เป็น Line Developer นะครับ แล้วก็ส่งเป็นเหมือน broadcast เข้ามานะครับ กับอัปเดตกับข่าวสารใหม่ในวันนี้ ก็เลยเอาข้อมูลตรงนี้นะครับ ออกมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้จักนะครับว่า ตัวที่เขาทำออกมาใหม่นะครับ ของฝั่งทาง LIFF ที่ทางฝั่งพัฒนาของทางทีม LIFF เนี่ยนะครับ แล้วเขาก็ได้ทำเป็นตัว Starter ขึ้นมาเพื่อให้รู้ว่าอะไรทำอะไรบ้าง วันนี้ผมก็เลยจะเอาตัวนี้แกะออกมารีวิวในบางส่วนในบางช่วงและในบางตอนเท่านั้นทำให้เพื่อนๆได้รู้จักนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ จากที่ในหน้าจอนี้นะที่ตรงข่าวเนี่ยเขาเขียนอย่างนี้เลยว่า New LIFF Starter App นะครับ and LIFF Playground ตัว LIFF Playground นี่แหละเป็นตัวที่เอาไว้ให้ลองเล่น เดี๋ยวเราลองเข้าไปอ่านดูเงื่อนไขสักนิดนึงนะ พอเราคลิกเข้าไปด้านในนะมันก็จะเป็นข่าวอัปเดตนะวันนี้เลยนะวันนี้เลย วันนี้ที่ผมกำลังทำคลิปก็คือวันที่ 2 พฤศจิกายนนะครับ ซึ่งพอเห็นว่ามันเป็นข่าวอัปเดตผมก็เลยอยากที่จะเอาคลิปนี้ออกมาก่อนเลย เพราะจริงๆแล้วผมทำคลิปไว้ล่วงหน้าหลายคลิปมาก แต่ก็เห็นว่ามันเป็นข่าวอัปเดตก็เลยจะทำคลิปนี้ออกมาให้ก่อนเลย คราวนี้นะครับในส่วนของส่วนต่างๆที่ในของเขาขึ้นมาเนี่ยที่เขาเขียนเรื่องราวของข่าวมานะมันก็จะมีอยู่ สอง bullet ใน bullet แรกนะครับ มันจะเป็น bullet ที่เป็นโค้ดที่เขาทิ้งเอาไว้ข้างในนะครับ นี่ตรงนี้เดี๋ยวพอเราคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะฝากโค้ดไว้อยู่ใน GitHub เราก็สามารถที่จะไปเอาโค้ดพวกนี้นะครับ มาลอง test มาลองใช้งานดูก็ได้นะครับ ในการทำตัวที่เป็น LIFF Starter นะครับแล้วพออีกส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งที่ส่วนที่2เดี๋ยวผมกลับเข้าไปอีกที ส่วนที่2นะครับก็คือตัวนี้เดี๋ยวขยายก่อน ตัวที่ 2 ก็คือที่เป็น LIFF Playground นะครับ LIFF Playground นี่แหละคือเขาทำเป็นหน้าตัวเว็บแอปเนี่ยนะขึ้นมาเป็นเว็บเป็นแอปมาแหละ ขึ้นมาตัวหนึ่ง ซึ่งในตัวของมันก็จะมีฟังก์ชันต่างๆ ที่อยู่ภายในที่เป็น API ของทาง LIFF เนี่ยแหละว่ามันมีอะไรเล่นบ้างนะจากที่เนื้อหาของเขานะครับ ที่เขาแจ้งเอาไว้แล้ว คราวนี้มันก็สามารถที่จะ ใช้งานตรงนี้เบื้องต้นเนี่ยผ่านเจ้า เบราว์เซอร์ที่อยู่ภายใน LINE นะ พอเราคลิกปุ๊บเราก็จะเข้าไปในนั้นอ่ะเดี๋ยวเราลองดูนะครับ พอเราคลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บ นี่เราก็จะถูก รันขึ้นมานะครับ อยู่ภายใต้ของเว็บของเขานะครับ ที่เขาเขียนเป็นเว็บเนี่ยครับ LIFF-Playground นะครับ นี่แหละประมาณนี้ เขาทำหน้าของตัวเว็บออกมานะครับ ก็เราก็จะเห็นหน้าตาของฟังก์ชันต่างๆ ที่เขาทำขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้นะว่าในฟังก์ชันต่างๆ เนี่ย ความหมายของเขาแต่ละอันเป็นยังไงบ้างนะ แต่เขาบอกว่าให้เราเปิดภายใน inline นะ Open inline อ่ะแล้วก็คลิกเข้าไป พอเราคลิกเข้าไปนะครับ LIFF แต่ละครั้งนะครับ ในแต่ละตัวที่เราสร้างขึ้นมานะ มันจะเป็นลิงก์ของตัว LIFF ที่ เวลาที่เราไป create นะ ว่าใน 1 provider เราสามารถที่จะเข้าไปใช้ฟังก์ชัน LIFF ได้จากทาง Line Login และใน Line Login นะครับ เราก็สามารถที่จะสร้าง LIFF LIFF ใน 1 Line Login นะครับ ก็จะสร้างได้สูงสุดที่ 30 ลิงก์ ซึ่งในนี้นะครับก็เป็น 1 ลิงก์ของทางใน LIFF นั่นเองนะ และพอใน LIFF ตรงนี้นะครับ ก็จะมีการขออนุญาตในการเข้าถึงนะครับ พอเราเข้ามาถึงตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นการขออนุญาตแบบนี้เพียงครั้งแรกเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นของฝั่งทาง Line Developer นะครับ เราก็ให้เพิ่มเพื่อนเข้าไปก่อนแล้วหลังจากนั้นถึงจะเข้าไปใช้งานต่างๆได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเคยเห็นเคยผ่านหน้าตาอะไรที่มันแบบ ขึ้นมาเพื่อยืนยันและกดอนุญาตอะไรประมาณนี้นะ เพื่อนๆก็ลองคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปกลัวนะว่าเราจะไปถูกดึงอะไรไปบ้างอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ขั้นที่ร้ายแรงอะไรขนาดนั้นนะครับ สามารถกดอนุญาตเข้าไปพอเรากดอนุญาตเสร็จปุ๊บ มันก็จะพาเรานะครับ วิ่งเข้ามาอยู่ในฝั่งที่เป็นตัวของ Line ตัว LIFF นั้นเลยนะครับ เมื่อกี้เราล็อกอินเข้ามานะ มันก็มีการแจ้งเตือนสักนิดนึงไหนลองไปดูอีกทีสิ ว่าเขาเตือนอะไรอ่ะเราไปดูซิ ถอยหลังกลับมานะครับ คือเราไปเพิ่มเพื่อนนั่นเองนี่ มันก็จะประมาณนี้เห็นไหมครับ มันก็จะเพิ่มเพื่อนเข้ามาเพื่อให้เราเข้าไปใช้งาน แต่ประเด็นของเราวันนี้ก็คือเราจะเอา LIFF Starter ตรงนี้นะครับ ที่เป็น Playground เนี่ยที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยมันมีหน้าตาอะไรยังไงบ้างนะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูหน่อย ปึ๊บตรงไหนแล้วเนี่ย ผมก็ นี่นี่อันนี้โอเค พอเราเข้ามาในนี้แล้วนะ เราก็จะเข้าไปดูข่าวเขาอีกที เดี๋ยวเรามาลองแกะของเขาดูนะครับว่าเขาเล่นอะไรและทำอะไรบ้างนะครับ แล้วผมเอามาเล่นอะไรได้บ้างนะ หลังจากที่ผมได้ยินข่าวนี้นะ ผมก็มาลองเล่นดูนะว่า LIFF ตัวนี้เราก็เข้าไปใช้อยู่ภายในไลน์แล้วกันเนาะ พอมันเข้ามาในไลน์เสร็จเรียบร้อยนะครับ สังเกตในอันแรกเลยนะ มันจะมี LIFF ID ไอ้ตรงนี้แหละ เวลาที่เรา create ของ LIFF ตัว LIFF ขึ้นมานะครับ เราจะได้ ตัว LIFF ID ของเราเฉพาะนะครับ เฉพาะอยู่ใน provider ของเราเนี่ย มันก็จะได้ชื่อที่เป็นแบบชื่อแปลกๆออกมา อยู่ประมาณนี้นะ ซึ่งมีแบบตัวเลขแล้วก็ตัวหนังสือ อักษรยึกยือที่เราอ่านไม่ออกนี่แหละนี่ก็คือตัวหนึ่งที่เรียกว่า LIFF ID นะครับ ตรงนี้ นี่ประมาณนี้เลยนะ เสร็จแล้วเนี่ยในฟังก์ชันต่างๆของ API นะครับ API ที่เขาปล่อยให้เราใช้เนี่ยมันก็มีทั้งแม้กระทั่งว่ากดเพื่อ login logout อย่างนี้นะครับ แล้วก็ เลือกให้ดูว่าเราอะโทรศัพท์เราใช้รุ่นอะไรอยู่นะ ใช้ภาษาอะไรของเครื่องในเครื่องนั้นที่เราสามารถที่จะไป get ดึงขึ้นมา ดูได้นะครับ แล้วก็ดูได้ว่าเวอร์ชั่นของตัว LIFF นี้อยู่เวอร์ชั่นอะไรประมาณนั้นนะ แล้วก็ในนี้เราเป็นเพื่อนกันแล้วหรือยังอะไรอย่างนี้ถ้าเป็นเพื่อนแล้วก็โอเค หลังจากนั้นก็ดูเช็คสถานะต่างๆนะครับ แต่ตรงนี้นะครับไถไปเรื่อยๆนะ ผมจะมีอันหนึ่งที่ให้ดูนะ เพราะว่าโดยหลักๆที่ส่วนใหญ่ชอบๆกันเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของการส่งข้อความหรือแม้กระทั่งการแชร์ออกไปเดี๋ยวผมขอย้ายมาที่ฟังก์ชันของการส่ง message แล้วกันนะครับ จะได้เห็นภาพชัดเจนนิดนึงนี่ อันนี้ครับตรงที่เขาทำขึ้นมาในตัว starter นะครับเขาก็ใส่ตัวที่เป็นข้อมูลของตัว JSON อยู่ในกรอบบล็อก ในแท็ก area เนี่ยนะ เพื่อได้เห็นว่าโค้ดเบื้องต้นเนี่ย เวลาเขาเขียนใส่เนี่ย มันก็จะไปอยู่ภายใต้ Object ที่เป็นบล็อก สี่เหลี่ยมเนี่ยนะ เนี่ยที่ผมกำลังคลิกเลื่อนขึ้นเลื่อนลงให้เห็นนี่นะ เนี่ยแหละ ก็คือโค้ดตัวหนึ่งที่เป็นโค้ดปล่อยเทคนะครับ พอเราคลิก run ปุ๊บข้อความนี้มันจะถูกส่งออกมาเป็นเขียนคำว่า hello world อ่ะดูนะว่าจะ hello world จริงไหมนะ ผมลองกด run ปึ้งขึ้นไป ผมไม่แน่ใจว่าข้อความมันถูกส่งออกไปยังนะผมลองออกไปกดออกไปดูก่อนปุ๊บ กดออกไปก่อนนี่แน่ ออกไหมอ้าวไม่ออกไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะให้ดูอย่างนี้ว่า เวลาที่เราเข้ามาใน LIFF ตัว Playground นะ เราจะได้ลิงก์ของเขา แต่อันเนี้ยเมื่อกี้มันน่าจะเป็นหน้าเว็บนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อน ปุ๊บล็อกอินเข้ามาก่อน เราจะเห็นตรงนี้นะครับที่เป็น client ID ที่เป็น LIFF นะครับ ตัว LIFF เนี่ยที่เรา copy โค้ดตรงนี้มาจริงๆแล้วเนี่ยมันออกมาเป็นแบบนี้นะครับ LIFF ของเขาตรงๆนะ เลื่อนดูก่อน เดี๋ยวป้าบที่มันเป็นทั้งนี่ตัวนี้เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นคล้ายๆแบบนี้เลย แต่เราอย่าเพิ่งไปมองอะไรเอ่ยนะ อยากให้มองแค่ว่าตัวเลขแล้วก็ตัวหนังสือก่อนที่มันตกท้ายลงท้ายด้วย JXM อย่างเงี้ยนะ นี่ก็คือหน้าลิงก์เต็มๆของเขานะครับ เพื่อจะได้เข้า LIFF แล้วพอเราเห็นแล้วนี่ก็คือเห็นไหมครับ JXM เนี่ยก็คือตัว LIFF ID LIFF ID มันก็จะไปประกอบร่างเป็นลิงก์นี่ผมก็ทำลิงก์ออกมาให้ดูแล้วนี่ประมาณนี้ นี่ครับลิงก์ประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวถ้าสมมติว่าเพื่อนอยากจะลองไปเล่นนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งไอ้ลิงก์แบบเนี้ยไว้ที่ใต้ description นะครับ แล้วก็ลองไปก๊อปลิงก์เนี้ยมาใส่ในแชทไลน์ดู มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ในการที่จะรันออกมาได้ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ คลิกปุ๊บนี่ มันจะถูกรันขึ้นมาโดยเป็นตัวฟังก์ชันของการทำ LIFF นะครับ แล้วซึ่งเมื่อกี้ที่ผมบอกว่า มันกดตัวส่งข้อความนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ test นะ มันคือ starter นะ ย้ำนะครับว่าคือ starter ก็คือแค่ลองเป็นตัวอย่างให้ดู ผมกด run ปั้งเข้าไป run ออกมาไหม นี่เห็นไหมครับ Hello World ก็ run ออกมาแล้ว ลองคลิกที่นะ Hello World นี่ผมเลื่อนขึ้นไป ไล่ไปจนถึงฟังก์ชันที่เป็นคำว่า send message นะคือการส่งข้อความออกไปนะครับ ก็เป็นคำว่า hello world สมมติว่าผมลองเปลี่ยนดูนะ เปลี่ยนเป็นคำอื่นดู hello แล้วใส่ชื่อผมไป hello iton5 เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดู ปุ๊บ จากนั้นผมกด run มันก็จะถูกส่งออกไปแล้วนะ มันจะส่งเข้าไปในอารมณ์ที่เป็นแบบส่งข้อความเข้าไปในห้องแชทนั่นเอง ปุ๊บนี่มันก็เป็นอะไรเห็นไหมครับ Hello iton5 อันนี้มันเป็นแค่ตัว starter ที่ให้ทดลองเฉยๆเท่านั้นเองนะ ส่วนโครงสร้างเวลาที่เราจะทำให้มันส่งออกมาได้เนี่ยมันจะต้องไปเขียนอีกแบบหนึ่ง แต่เขาก็อย่างที่บอกคำว่า starter ก็คือให้ทดลองใช้ทดลอง ทดสอบดูว่าฟังก์ชันแต่ละอันทำงานยังไงแล้วมีการแสดงผลออกมายังไง คราวนี้ตัวถัดมาที่แบบเรียกว่าไฮไลท์ของคนที่ส่วนใหญ่ที่เขาใช้ LIFF กันแล้วอยากจะได้เหลือเกินนะครับนั่นก็คือการแชร์ เนี่ยฟังก์ชันนี้ที่ผมเคยพูดในห้องแชทนะครับ หรือว่าในกลุ่มอะไรเงี้ยคำว่าแชร์ออกไปได้ก็คือเราใช้ฟังก์ชันที่เรียกว่า LIFF Share Target Picker นะครับนี่ตัวนี้เลยก็เป็นชื่อตามนี้แหละ แล้วซึ่งโค้ดของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะ Hello เนี่ย Hello World นะ เดี๋ยวผมลองต่อคำว่าแชร์ไปด้วยนะ จะได้รู้ว่าข้อความนี้มันคือข้อความที่แชร์ออกไปนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลองส่งออกไปนะครับ หน้าตาของการแชร์ออกไปเนี่ยมันจะเป็นยังไง พอเรากด run ใช่ไหมครับ คลิกปึ๊บ มันก็จะเด้งขึ้นมาแบบเลือกเพื่อนเลยนะ ประมาณนี้เลยนะอ่ะผมเลือกเข้าไปส่งให้ตัวผมเองนะครับ กดส่งเข้าไปปึ้ง ข้อความที่เขียนว่า Hello World Share นะครับ มันก็จะถูกส่งเข้าไปในห้องแชท เดี๋ยวไปดู นี่แน่ฟึบเห็นไหมครับ Hello World Share นะครับ ก็ถูกส่งออกไปแล้วนี่ก็เป็นหนึ่งฟังก์ชันของในความสามารถของ LIFF ที่หลายๆคนนั้นชอบกันมากๆนะครับ แล้วแต่อันเนี้ยใน part นี้คือเขาทำเป็น starter ขึ้นมา คราวนี้ผมก็เลยอ่ะไหนไหนลองลองไหนๆก็ลองแล้วนะ ขอลอง test เป็นแบบว่าเราลองทำเป็นโค้ด template แล้วยัดใส่เข้าไปข้างในแล้วลองดูซิว่า เขาจะส่งออกมาได้ไหมนี่ประมาณนั้นผมก็เลยอ่ะลองดู อยากรู้ก็ต้องลองครับคราวนี้ผมก็เลยลองไล่นะ แต่ผมจะขอเล่นในฟังก์ชันที่เป็นเรื่องของการแชร์แล้วกันนะครับ ในการแชร์นี่ในการแชร์ผมจะลบโค้ดตัวนี้ออกไป ซึ่งถ้าสมมุติว่าดูจากตัวอย่างของเขานะที่เขาให้มาเนี่ยให้เราสังเกตนะครับว่าภายในที่เราออกแบบโค้ดในโค้ด JSON นะไม่ว่าเราจะออกแบบ Flex หรือจะออกแบบ template มันก็จะอยู่ภายใต้ที่อยู่ในบล็อกสี่เหลี่ยมเนี่ยแหละ จากนั้นเราก็ไปเอาโค้ดนะครับออกมาใส่นะ ผมไม่แน่ใจว่าโค้ดผมยังอยู่ไหม ไม่อยู่แล้ว พอดีผมไป Copy มาเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวผมไปเอา Copy ของผมก่อนปึ๊บของผมอยู่ที่ไหนอ่ะเดี๋ยวผมไปเอาโค้ดของผมมาลองเล่นดูก่อน ผมทำ template เอาไว้แล้วแหละ แต่ทำทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วตั้งแต่สมัยแรกๆเลยนะ เดี๋ยวผมขอ ไล่หาดูก่อนนะปื๊ช นี่เจอแล้ว นี่ตรงนี้ อันนี้ของผมเองนะครับ ที่ผมทำโค้ดตัว template ทิ้งไว้นะ แล้วเดี๋ยวผมกลับไปที่ starter อีกทีอ้าวกลับไปที่ starter อีกทีอยู่ไหนวะ อ่ะเลื่อนมาปั๊บนี่ เสร็จแล้วผมกลับมาที่ LIFF starter อีกที เดี๋ยวผมจะลองทำอีกทีนะ เอา template ที่ผมไปดีไซน์แล้วออกแบบมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมมาลองใส่ในฟังก์ชันของการแชร์นะ share target picker นี่ตรงนี้ แล้วเราลบข้อความออกไป นี่ลบทิ้งไปเลยนะครับ ให้เหลือแค่บล็อกสี่เหลี่ยมเท่านั้น นี่เหลือแค่นี้แล้วเนี่ยแล้วผมก็วางโค้ดลงไปนะครับ ที่ผมออกแบบออกมา นี่แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ลองกดแชร์ดูว่ามันจะแชร์ได้หรือเปล่านะ กด run ขึ้นมาครับ อันนี้เป็น template นะ พอกด run ได้ก็ถือว่าใช้ได้แหละ แล้วก็ส่งมาที่ตัวผมอีกทีอ่ะกดแชร์ออกไปนะครับปึ้ง เรียบร้อยครับ เขาก็จะได้อย่างนี้ขึ้นมา นี่ อันนี้ก็คือ template นะครับ เป็น template ตัวหนึ่งที่ทำอยู่ในตัว Bot Designer นะครับ เสร็จแล้วก็ Copy Code เนี่ยแหละก็มาลอง test เล่นๆดูนะ ก็ถือว่าเป็น starter ตัวหนึ่งสำหรับมือใหม่ที่อยากจะได้รู้ว่าใน LIFF เนี่ยมันมีความสามารถอะไรก็ลองเข้าไปอ่านข้อมูลตรงนี้ดูนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งข้อมูลตรงนี้ไว้ที่ใต้ description นะครับ ก็จะได้รู้ว่าข้อมูลอ้างอิงคือยังไงแล้วตัว LIFF ของเขาเนี่ยที่เราจะมาเล่นอยู่ในห้องแชทไลน์เนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ที่ใต้ description นะครับ วันนี้ก็จริงๆ มันก็ไม่ถึงว่ามีอะไรมากนะ แต่ก็ได้เก็บความรู้นิดนึงว่าเรารู้แล้วว่า LIFF เรื่องต้น starter ที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยมันมีอะไรบ้างยังไงบ้าง แต่วันนี้ผมก็เน้นๆให้ดูว่ามีเรื่องของการส่งข้อความแล้วก็มีการแชร์ข้อความออกไป ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าถูกใจในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับ เรามีเทคนิคอีกมากมายนะ แล้วก็มีข่าวสารอัปเดตอะไรที่อัปเดตนะ ทันเวลาตอนนี้ผมก็จะหยิบตรงนี้ขึ้นมาทำเป็นคลิปออกมาให้นะครับ ฝากไว้ด้วยละกันช่อง iton5 ช่องเล็กๆ ช่องนี้นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตาม ข่าวสารอัปเดตของทางช่องเรานะครับ วันนี้ก็น่าจะมีเนื้อหาสาระเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชม ไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ